สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับกุ๊ก MINI Product Genius เหมือนเดิมนะคะ วันนี้อยู่กับเจ้าคันนี้ค่ะ MINI J05 MINI Aceman รถยนต์พลังงานไฟฟ้า 100% ค่ะ และเราอยู่กันที่นี่ค่ะ MINI Barcelona Motor จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และสำหรับเช้าเดือนมกราแบบนี้อากาศดีๆ แบบนี้ค่ะ พาทุกคนไปคลายข้อกังวลใจว่ารถยนต์พลังงานไฟฟ้าของเราสามารถขึ้นดอยได้ไหม วันนี้เราจะพาเจ้าคันนี้ค่ะ MINI Aceman ไปที่อ่างขางกันค่ะ และสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ สเปคของเขาวิ่งระยะทางได้ไกลสูงสุดถึง 400 กิโลเมตร เรามาดูกันค่ะว่าไปกลับจาก MINI Barcelona Motor เชียงใหม่ขึ้นดอยอ่างขางและกลับลงมา จะเพียงพอแบบไม่ต้องชาร์จหรือเปล่า ตามมาดูกันค่ะ
และเจ้า Aceman คันนี้สามารถรองรับกระแส AC ได้สูงสุดที่ 11 กิโลวัตต์ และ DC สูงสุดถึง 95 กิโลวัตต์ค่ะ ทำให้การชาร์จ 10-80% ใช้เวลาเพียงแค่ 31 นาทีเท่านั้น
และสำหรับเป้าหมายวันนี้ค่ะ สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง เราได้ทำการส่ง map ไปที่หน้าจอรถเรียบร้อยค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าจอ OLED ขนาด 9 นิ้วเลย รองรับทั้งการเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay รวมถึงยังมี map ที่ install เข้ามาในหน้าจอด้วย กดปุ๊บรู้ระยะทางเลยค่ะว่าตัวเนี้ยเราใช้ระยะทางประมาณเท่าไหร่ เราสามารถคำนวณทั้งตัวระยะทางแล้วก็แบตเตอรี่คงเหลือได้ค่ะ ระยะทางจากโชว์รูมของเราไปถึงสถานีเกษตรหลวง เราจะใช้แบตไปทั้งหมด 53% นะคะ เรามาดูกันว่าเจ้าคันนี้ไปกลับจะต้องชาร์จแบตหรือเปล่าค่ะ
วันนี้เราออกเดินทางกันด้วยโหมด Efficient ค่ะ ซึ่งเป็นโหมดที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการขับขี่ และประสิทธิภาพในการใช้แบตเตอรี่ทำให้ range การขับขี่ของเราเพิ่มอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด หลังจากนั้นพอเจอบริเวณที่มีดอยมีทางต่างระดับเยอะๆ เราก็ได้เปลี่ยนมาใช้เกียร์ B เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการ recharge ให้แบตเตอรี่คืนกลับเข้าสู่รถได้มากขึ้นค่ะ และข้อดีของเกียร์ B นอกจากจะช่วย recharge แบตเตอรี่กลับคืนเข้าสู่แบตเตอรี่แล้ว การขับขี่ในเกียร์ B ยังสามารถหน่วงกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้า ในขณะที่เราผ่อนเท้าจากคันเร่ง เหมือนกับที่เราเข้าเกียร์ต่ำหรือใช้เกียร์ต่ำตอนลงเขาเลยค่ะ โดยการใช้เกียร์ B จะช่วยให้เราลดอัตราการใช้เบรกทำให้ใช้แค่คันเร่งในการเพิ่มและลดกำลังทำให้การขับขี่ขึ้นลงเขาของเราสนุกและ smooth มากยิ่งขึ้นค่ะ พอเลี้ยวออกมาจากถนน 107 เพื่อเข้าสู่ถนน 1249 ความชันของถนนก็เริ่มเพิ่มมากขึ้น เราก็เลยเปลี่ยนโหมดมาใช้โหมด Trail Mode ค่ะ ซึ่งในโหมดนี้จะสามารถบอกพิกัดของตัวรถได้เลยนะคะ ว่าณตอนนี้เราอยู่พิกัดเส้นรุ้งเส้นแวงที่เท่าไหร่ โดยตัวรถยังสามารถบอกได้อีกว่ากำลังขึ้นสู่ทางลาดชันมีความชันเท่าไหร่ เอียงซ้ายเอียงขวาอะไรยังไง ตัวรถสามารถบอกข้อมูลทั้งหมดมาที่หน้าจอกลางได้เลยค่ะ นอกจากจะขับขี่สนุกแล้วนะคะ เจ้า Aceman ก็มาพร้อมกับ Panorama Glass Roof ค่ะ ทำให้ห้องโดยสารมีความโปร่งโล่งสบายขึ้น โดยการเปิดม่านและเป็นกระจกแบบนี้นะคะ รับชมวิวด้านนอกได้เลย และยังมาพร้อมกับเส้นสี Ambient Light ทั้งซ้ายและขวา เพิ่มความสนุกให้ห้องโดยสารได้อีกค่ะ
ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับที่นี่สถานีเกษตรหลวงอ่างขางค่ะ เราใช้เวลาขับรถมาประมาณ 3 ชั่วโมงค่ะ ระยะทางวิ่งก็ประมาณ 165 กิโลเมตรค่ะ โดยเจ้าคันนี้เราใช้ไฟไปครึ่งหนึ่งพอดีค่ะ ตัวนี้ในแอปพลิเคชันบอกเลยว่าเหลือทั้งหมด 50% พอดีนะคะ แต่ว่า range เนี่ยอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างเนาะเพราะว่าเราขึ้นเขามาค่อนข้างเยอะ ระยะทางค่อนข้างชันเลยค่ะ แล้วก็อากาศข้างบนนี้ค่อนข้างดีมากเลย 19 องศาตอนนี้เวลาบ่ายโมงตรงนะคะ ใครที่แวะไปแวะมาเชียงใหม่อยากมาเที่ยว ที่นี่รถไฟฟ้าของเราถึงแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเจ้า JO1 หรือ JO5 ค่ะ หรือแม้กระทั่ง U25 U25 นี่ได้แน่นอน ระยะทางที่ขับมานะคะ เหมือนข้างต้นเลย วิวดีมากๆ และอีกหนึ่งความสนุกสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะ ก็คือเจ้า Trail Mode ที่เราได้ใช้กันมานะคะ เป็นไงหลังจากที่ดูมีบอกหมดนะคะ ว่ารถเอียงขึ้นทางลาดชันยังไง ความสูงยังไง คันนี้ไหวทุกโค้งแน่นอน และยังมีความสนุกที่เราติดตาม Follow รถได้ด้วย ตรงนี้ที่เรายืนอยู่ค่ะ สูงกว่าระดับน้ำทะเล 1,400 เมตรทำถึงทำได้แน่นอนค่ะคันนี้
จริงๆ ก็ต้องยอมรับนะคะ ว่าแอบกังวลใจเรื่องการชาร์จอยู่ด้วย ก็เลยใช้หน้าจอตัวรถ search หาที่ชาร์จและเจอที่ชาร์จถึง 2 แห่ง เริ่มมั่นใจขึ้นมาละ และพอไปถึงด้านบนทำให้พบว่าแบตเตอรี่เราใช้ไปแค่ครึ่งเดียว และจากการประมาณการการลงเขามา เรามีการ recharge เพิ่มแน่นอนทำให้มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าระยะทางไปกลับจากโชว์รูมจนถึงดอยอ่างขาง และกลับมาที่โชว์รูมของเรา แบตเตอรี่ 54.2 กิโลวัตต์อาวเพียงพอแน่นอนค่ะ
จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับทริปอ่างขางวันนี้ของเราค่ะ ระยะทาง 300 กว่ากิโล ชิลๆเลยเหลือๆเลย ไม่ต้องแวะชาร์จเลยนะคะสำหรับใครที่ยังกังวลใจกับการใช้รถยนต์ไฟฟ้าแบบนี้ ไฟฟ้า 100% ของแบรนด์ mini ของเราค่ะ ไม่ต้องกังวลใจเลย ดอยสูง 1,400 เมตร จากระดับน้ำทะเลเนี่ยไปมาแล้ว ทดสอบจริงมาแล้วค่ะ ดังนั้นใครที่สนใจรถ mini ของเราค่ะ ก็มาเจอกันได้ที่โชว์รูม mini Barcelona Motor จังหวัดเชียงใหม่เลยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย